สวัสดีค่ะ มาเด้อมื้อนี้กินข้าวเมนูหลายอย่างค่ะ มีหลายอย่างค่ะ กลับจากบ้านมามีเมนูมาหลายอย่างวันนี้ อันนี้ผัดมะเขือยาวใส่หมูสับใส่ไอ้ใบโหระพาเด้อค่ะนี่ อันนี้ลาบปลาดุกแซ่บๆนำกันเด้อค่ะสุผู้สุคน ต้มจืดเต้าหู้ไข่ ซดน้ำซุปร้อนๆค่ะ อันนี้ก็ปลาดุกแดดเดียวทอดกับแหนมแซ่บๆนำกันเด้อค่ะสุผู้สุคน ผลไม้ก็สิแม่นบักม่วง บักม่วงน้ำดอกไม้ไอ้เอ้ยบักม่วงน้ำดอกไม้มันแหมค่ะ ออกหลายหลายเลยอยู่กรุงเทพมีกินตลอดปีค่ะ ก็สำหรับคนอยู่เมืองนอกเพิ่นก็สิมีกินคือกันเนาะค่ะ เพราะว่าอาจสิมีการส่งไปบักม่วงน้ำดอกไม้มัน เดี๋ยวนี้คนนิยมปลูกหลายค่ะ แซ่บค่ะบ่เปรี้ยวเลยค่ะก็เมนูหลายๆอย่างเนาะค่ะ กินนำกันมื้อนี้กินผู้เดียว กินบ่เบิดดอกค่ะ แต่มารีวิวทักทายกันซื่อๆหลังจากหายไปหลายมื้อบ่ได้มารีวิวให้เบิ่งเมียบ้านก็บ่มีเวลาเนาะค่ะ ไปเกี่ยวข้าวตากข้าวบ่ได้เกี่ยวดอกใช้รถเกี่ยวนั่นล่ะจ้ะแซ่บๆนำกันค่ะ มาถึงกรุงเทพเรียบร้อย หลายๆคนที่เป็นหมู่เป็นพวก เป็นพี่เป็นน้องที่เฮาบ่ทันได้เข้าไปทักทายบ่ทันได้เข้าไปชมคลิปเนาะค่ะก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเมียบ้านมันบ่มีเวลาค่ะมันยุ่งมื้อนี้มาแล้วก็เลยจัดเต็มซะเลย มีเมนูหลายอย่าง อันนี้เป็นขนมบะจ่างนะคะ ขนมบะจ่างกับข้าวสวย ที่แรกว่าสิบ่กินข้าวสิกินแต่ขนมบะจ่างก็เลยเห็นลาบปลาดุกนี่ก็เลยอดบ่ได้ก็สิเลยมาวิวให้กินนำกันค่ะ เป็นบะจ่างเจ เพิ่นสิเฮ็ดเจก็บ่เจแท้ดอกค่ะ เป็นมังสวิรัตินี่ล่ะเพิ่นสิใส่ประมาณนี้ล่ะบางเจ้าเพิ่นก็สิใส่เผือกบดมาค่ะแซ่บๆนำกันลาบปลาดุกค่ะซอยหอมซอยหอม เมียบ้าน ไปบ้านบ่กี่มื้อบักเขือแก่เบิดบ่มีคนเก็บกิน บักเขือยังส้มนะ ก็อ่อนก็ยังมีอยู่ กัดแล้วยังอ่อนอยู่ กินกับลาบปลาดุก ต้มจืดเต้าหู้ไข่ใส่หมู หมูปลาช่อ แต่ว่าห้ามบ่กินหมู สิกินแต่แกงไอ้เต้าหู้ เมียบ้านว่าสิไปตลาดปลา บ่มีคนขับรถให้ ลูกหลานก็ติดงานเบิดแต่ละคน พี่น้องเอาข้าวขึ้นเล้า ตากข้าวก็ไปซอยกันเฮ็ดเนาะค่ะ ซอยกันตาก ก็เลยบ่มีเวลา ขับรถบ่เป็นมันเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ไปทางใดก็ลำบาก ต้องรอให้ลูกให้หลานว่างจั่งได้พาไป แต่ก่อนน่ะพ่อบังคับให้หัดขับรถ สายตาเฮาบ่ดี ก็เลยบ่อยากเสี่ยง บ่อยากเสี่ยง บ่อยากขับ อันผัดบักเขือยาว ผัดใส่ ผัดเองเด้อค่ะ บ่ได้ซื้อ